โอเคนะทุกคนนี่วันวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World ในโทรศัพท์ของตัวเองกันนะทุกคน ด้วยวันนี้นะทุกคนเราจะเล่นด้วยรหัสของเราเองที่ผมมีนะทุกคนเป็นรหัสของผมด้วยนะทุกคน นี่นะทุกคนเราจะมาสร้างบ้านหลังนี้กันเริ่มมาแรกแล้วก็ขุดไม้ละแล้วขุดหินก่อนเลย ตืบ เออ ต่อไปขุดไม้ อือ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  ต่อไป Start a Wonderful Life นี่ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปให้ตัดไม้นะทุกคน ก็ทดสอบกับไอ้ต้นนี้เลยแล้วกัน เออ สร้าง ปึ๊บ เรามาสร้างที่อยู่อาศัยกันดีกว่า มา นี่คือที่อยู่อาศัยของเรานะทุกคน สำหรับค่ำคืนนี้ อย่างแรกคือเราต้องซ่อมไอ้ข้างบนให้ได้ ผิดด้านพี่ เออ เดี๋ยวมา renovate บ้านกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็ renovate บ้านเสร็จแล้วนะทุกคน ว่าเราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนี่ ต่อไปครับอาวุธ ขออภัยที่เสียงอาจจะเบาหน่อยเมื่อกี้ ต่อไปเลสไฟ ฆ่าตัวไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะตัดไป quest ต่อไปเลยนะทุกคน quest ต่อไปคือ Light in the Darkness Craft Building Torch ซึ่งต้องใช้ส่วนประกอบของหญ้า โล โลซ มีหญ้าแค่นี้ครับได้ไหมเอ้ยได้ อ่า ต่อไปจุดไฟแล้วทุกคน เราต้องจุดไฟ quest ต่อไปจุดไฟ ปืบ ปืบ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เรา renovate บ้านได้แล้วนะทุกคนไปไปกัน ทุกคนอยากให้ภาพมันดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ทุกคนเห็นบ่อน้ำดีใช่ไหมมาดูไม่มีมิติเลย ลองมาปรับกันดีกว่า นี่เปิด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 ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเครื่องผมจะรับไหวไหม โคตรไหว ดูดิ ดู ไหวมาก เนี่ยเห็นไหมยังลื่นอยู่เลย นี่ ก็รับไหวนะ เปิดกราฟิกซะเยอะขนาดนี้ ผมไม่กลัวครับ เคยต่อไปสร้าง ที่นอนค้างคืน ต่อไปใช้ a good rest นอน ปืบปืบปืบ ตื่น บาร์บีคิว yummy <laughs> ทำ quest ง่ายๆเลยครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็รอให้ย่างเสร็จ ในระหว่างที่ผมรอย่างเสร็จเนี่ย ผมก็มาตัดพวกต้นมงต้นไม้เอาไป renovate บ้านนะเอ้ยตัดไปเขา เดี๋ยวเราจะไป renovate บ้านกันนะทุกคนหลังบ้านเพราะมันไม่มีอะไรเลย ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เช็ดกระจก อนาคตครับผมพูดด้วยคำเดียวเลยคือว่าอนาคต ใช่ครับมันคืออนาคตงั้นเราไป renovate บ้านกันเลยดีกว่ารวมแม้กระทั่งพื้นด้วยปะ งั้นเราไปกันเลยดีกว่า ผมนำไม้ทั้งหมดมาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นบล็อก และจากนั้นผมก็เอามันมาต่อเติมบ้านครับทุกคน ตรงนี้เราก็ไว้ในอนาคตจะเป็นกระจกให้เราข้างหน้า ใช้ไม้อุดไปก่อน ส่วนตรงนี้เนี่ย ผมขอเป็นอุดไว้ก่อนแบบนี้นะ อนาคตตรงนี้จะเป็นประตูนะทุกคน แล้วอะไรอีก แล้วผมก็ลืมไฟอีกแล้ว ผมต้องมีไฟนะไม่งั้นผมจะอยู่ไม่ได้นี่ ดูเหมือนว่ามันจะดูไม่สว่างเลยนะ เราขาดอะไรไปหรือเปล่า งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ซึ่ง quest น่าจะใช้เวลาโคตรจะนาน งั้นในฐานะที่มันไม่ค่อยสว่าง ทุบออกเลย เดี๋ยวเรามา renovate บ้านกันต่อดีกว่า let's go นี่ครับ นี่คือสภาพบ้านหลังจากที่ผม renovate บ้านเรียบร้อย บอกโทษก่อน นี่ นี่คือสภาพบ้านเลยครับ ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ renovate เปลี่ยนพื้น เปลี่ยนอะไร ขาดแค่อย่างเดียวคือประตูนะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการเอาชีวิตรอดวันแรก ถึงเกินที่สองตอนต้นนะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ และกด และก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย สวัสดีครับ